สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ฮานอยที่รักทุกท่านครับพี่น้อง เอฟ ซี พอพารวยครับ พบกันเช่นเคยในทางตัวเลขการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลเพื่อนบ้านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งฮานอยลาวพัฒนารวมไปถึงหวยหุ้นรอบต่างๆเนาะ พบกับในรอบของวันอังคารที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก อังคาร ยี่สิบเอ็ด ใครเจงจะปังงั้นไปลุ้นด้วยกันเนาะก็เดิมสรุปทางวันจันทร์ ยี่สิบ ใครเฮงใครปังทั้งสี่หน่อยและลาวครับ เฉพาะกิจครับ สองเก้าเก้า ล่าง เก้าสาม พิเศษครับ สองสี่สี่ ล่าง หกสี่ ปกติครับ หนึ่งเก้าสอง ล่าง เจ็ดเจ็ด ปิดท้าย วี ไอ พี หกหกศูนย์ ล่าง สามเก้า มันไปโกรธใครมาเนี่ย เก้าเก้า สี่สี่ เจ็ดเจ็ด หกหก ไปทำอะไรผิดมา โอ้โห ให้เป็นรอบก็ตายเลยมาแค่พิเศษเนาะให้สี่ ให้แค่พิเศษ ให้สี่มาสี่สี่ กับหกสี่บนล่างเลย แล้วก็เข้าแค่ วี ไอ พี ก็ ให้เก้านะครับให้เก้ามาสามเก้าเนาะ ส่วนเก้าสองก็กระโดดมาปกติ สลับรอบก็มาอีกอ้าว เฮงปังครับโอ้โหวินนี่มาสองเก้าเก้า สองสี่สี่ หนึ่งเก้าสองมาหมดเลยเนาะอ้าว เจาะก็เก้าเก้า สี่สี่ หกสี่ เก้าสาม สามเก้าอ้าวปังปุเรียครับ เด่นวันอ้าวมาเน้นๆเนาะสายเบิ้ลก็ปังปุเรียอ้าว ขอแสดงความยินดีด้วยเด้อสองทุ่มสาวฝั่งของเราพัฒนาหนึ่งหกสองเลขไหลวัง สองหกหนึ่งห้านะครับเจาะไม่แตกเนาะ ให้หนึ่งหกมาศูนย์หกออกตัวเดิมนะครับหกศูนย์เจ็ด ศูนย์หกล่างเนาะออกตัวเก่าอืม ทำไปเรื่อยๆเรา <laughs> อ้าวตามแต่พอดีหวยมีเข้ามีหลุดขอแสดงความยินดีคนที่ที่ปัง มาดูแนวทางสีนอวันอังคารนะครับสำหรับสาวก สีน้อยนะครับสูตรเจาะพิฆาตสีน้อยก็ดีนะครับ เฉพาะกิจอ่ะมาเลยดูกันเน้นๆเลยเฉพาะกิจครับ ให้หกให้หกห้าเนาะตัวที่เจาะก็มีเนี่ยครับหกเจ็ด เก้าหกห้าแปดเจ็ดห้านะครับเอา พิเศษให้แปดหนึ่งอ่ะ ก็ไล่ไปเลยครับเจาะให้เนาะสายแปดสายหนึ่ง ปกติก็หกสอง หกสองก็ไล่มาเลยฮะไล่มาสองไล่มาหกเนาะอืม วี ไอ พี ก็อ่าให้เจ็ดสี่ก็เจาะ ตามเด่นให้ละนะครับแต่ก็สลับรอบเหมือนเมื่อวานก็ระวังให้ดีเนาะเพราะว่า ไม่ได้ห้ามว่าห้ามเอาปกติไปแทงเฉพาะกิจไม่ได้ห้ามว่าเอาไม่ได้ห้ามว่าเอาเฉพาะกิจไปแทง วี ไอ พี ไม่ได้ห้ามนะครับคือให้ไว้นะเป็นแนวทางแล้วก็ นำไปใช้ได้ทุกรอบเหมือนกันเนาะแต่เพียงแต่ว่าอ้าวตรงรอบก็ระวังให้ดีนะฮะอ้าว ก็ อย่าไปถืออะไรแบบขนาดแบบก็แอดให้ปกติแล้วจะไปแทง วี พี ทำไมอ่ะ ก็ไม่อยากได้ตังค์ก็ไม่ต้องไปแทงก็แค่นั้นเอง เนาะคนที่เขาได้ได้ตังค์เขาก็ ไปแทงเอาไปแทงทุกรอบนั่นแหละเขาชอบก็ไปแทงทุกรอบเนาะไปสร้างกติกาตัวเองในการแทงมันก็เหนื่อยนะแอดก็อธิบายหลายรอบแล้วเนาะอ้าว นอกตาราง สามหนึ่งศูนย์เจ็ดอ้าว เลขวันมารัวๆนะครับสำหรับวันนี้ก็ตัวที่ชื่นชอบก็ติ๊กได้หมดแล้วนะครับอ้าว ยังไงก็ตามแต่ให้พอดีนะชอบรอบไหนไปรอบนั้นนะครับชอบนอกตารางไปนอกตารางชอบในตารางไปในตารางเนาะหรือชอบต้องสองก็ ชั่งน้ำหนักดูครับว่าจะไปรอบไหนอ้าวขอให้ให้ปังขอให้ร่ำให้รวยสำหรับซีนอยวันอังคารเย็นย่ำนำมาร่ำรวยกันต่อสวัสดีครับ